สวัสดีครับ Merry Christmas มาพบกับพวกเราความรู้นอกห้องเรียนกับบรรยากาศหนาวๆ และการค้นคว้าครั้งใหม่ของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยได้ยินกันบ่อยมาก แต่อาจจะยังไม่เคยรู้ที่มาที่ไปจริง ๆ นั่นก็คือสำนวนที่ว่าทำไมแมวถึงมี 9 ชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่มันมีรากที่ลึกมาก ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ ตำนาน ไปจนถึงหลักวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละประเด็นเลย เริ่มจากตัวเลขก่อนเลยดีกว่าไหมครับ ผมว่านี่แหละกุญแจสำคัญเลย คือคำว่า 9 ชีวิตเนี่ย ตัวเลข 9 มันดูเจาะจงมาก แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเลข 9 ในทุกวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นจุดที่น่าสนใจมาก อย่างในสเปนหรือบางส่วนของเยอรมนี เขาจะเชื่อว่าแมวมี 7 ชีวิตค่ะ
อ๋อ 7 ชีวิต
ส่วนในตำนานของตุรกีหรืออาหรับบางพื้นที่ ก็อาจจะเป็น 6 ชีวิตด้วยซ้ำ
โหมี 6 ด้วย
การที่ตัวเลขมันต่างกันนี่แหละค่ะ ที่บอกเราว่าตัวเลขพวกนี้ต้องมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่ และทำให้เราต้องย้อนกลับไปถามว่า แล้วทำไมเลข 9 ถึงกลายเป็นเลขที่คนรู้จักกันมากที่สุด
นั่นสิครับ แล้วถ้าจะสืบย้อนไปให้เก่าแก่ที่สุดเนี่ย ต้องไปถึงไหนครับเนี่ย
เราต้องย้อนไปไกลถึงอียิปต์โบราณเลยค่ะ
อียิปต์โบราณเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่นั่นคือจุดกำเนิดที่ชัดเจนที่สุดจุดหนึ่งเลย ในสังคมอียิปต์โบราณนี่แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดานะคะ แต่เป็นถึงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับเทพเจ้า โดยเฉพาะเทพีบัสเตตซึ่งเป็นเทพีแห่งการคุ้มครอง
แล้วท่านไปเชื่อมโยงกับเลข 9 ได้ยังไงครับ
มันเชื่อมโยงผ่านตำนานการสร้างโลกของเขาค่ะ มีตำนานเล่าถึงเทพสูงสุดที่ชื่อว่าอาทุมรา
อาทุมรา
ท่านเป็นเทพผู้สร้าง ว่ากันว่าท่านให้กำเนิดเทพองค์อื่นๆ อีก 8 องค์ด้วยตัวเอง พอรวมกับตัวท่านเองก็เลยกลายเป็น 9 องค์พอดี
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และที่สำคัญคือ มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งที่อาทุมราลงมาบนโลกมนุษย์ ท่านได้แปลงกายเป็นแมวค่ะ
โห ก็เลยกลายเป็นว่าแมวคือร่างจำแลงของเทพผู้สร้างชีวิตทั้ง 9 ไปเลย
ถูกต้องค่ะ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่แข็งแรงที่สุดที่เชื่อมโยงแมวเข้ากับเลข 9 ในเชิงความศักดิ์สิทธิ์เลย การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ พอมาถึงยุโรปความหมายเชิงเทพเจ้าอาจจะจางลงไปบ้าง แต่ตัวเลข 9 ยังคงอยู่ มีสุภาษิตเก่าแก่ของอังกฤษบทหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า แมวมี 9 ชีวิต 3 ชีวิตแรกใช้เล่น 3 ชีวิตต่อมาใช้ออกเที่ยว และ 3 ชีวิตสุดท้ายใช้อยู่กับที่
เหมือนแบ่งเป็นช่วงชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนว่าคนสมัยนั้นมองชีวิตแมวเป็นตอนๆ แต่ก็ยังยึดกับเลข 9 ไว้อยู่
แล้วเหมือนผมเคยได้ยินว่า แม้แต่นักเขียนอย่างเชคสเปียร์ก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ ในบทละครเรื่องโรมิโอและจูเลียต มีฉากหนึ่งที่ตัวละครพูดท้าทายกันว่า "Good King of Cats, nothing but one of your nine lives."
คือจะขอเอาชีวิตหนึ่งใน 9 ชีวิตว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การที่สำนวนนี้ไปอยู่ในงานของเชคสเปียร์ในศตวรรษที่ 16 ก็ยิ่งยืนยันว่ามันเป็นความเชื่อที่แพร่หลายมากในยุคนั้นแล้ว
แสดงว่าตัวเลข 9 เองก็มีความหมายพิเศษในวัฒนธรรมตะวันตกเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ เลข 9 ถูกมองเป็นเลขที่ทรงพลัง เป็นเลขสุดท้ายของเลขหลักเดียว แล้วก็เป็น3คูณ3ซึ่งเลข 3 ก็เป็นเลขศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
อ๋อ ตรีเอกานุภาพ
ใช่ค่ะ การนำตัวเลขที่มีความขลังแบบนี้ มาผูกกับความสามารถในการเอาตัวรอดของแมว ที่ดูเหนือธรรมชาติ มันก็ยิ่งทำให้ตำนานนี้น่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก
พอฟังแบบนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับว่าตำนานมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่ทีนี้สิ่งที่น่าทึ่งไม่แพ้กันก็คือ ฝั่งวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ เหมือนธรรมชาติสร้างให้แมวสมกับตำนาน 9 ชีวิตจริง ๆ อะไรคือความลับทางกายภาพของมันครับ
ความลับข้อแรกเลยนะคะ ซ่อนอยู่ในโครงสร้างกระดูกสันหลังของมันค่ะ แมวมีกระดูกสันหลังประมาณ 53 ข้อ ในขณะที่คนเรามีแค่ 33 ข้อเอง
โหโห มากกว่าเกือบ 20 ข้อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วหมอนรองกระดูกระหว่างข้อของแมว ก็ยังยืดหยุ่นเป็นพิเศษด้วย นี่คือเหตุผลที่มันบิดตัว โค้งตัวได้น่าทึ่งขนาดนั้น
แล้วเรื่องกระดูกไหปลาร้าล่ะครับ ที่ได้ยินว่าของแมวไม่เหมือนของเรา
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ ของคนเราเนี่ยกระดูกไหปลาร้าจะแข็งแรงและยึดหัวไหล่ไว้กับหน้าอกใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของแมวจะเป็นแค่กระดูกชิ้นเล็ก ๆ ที่ลอยตัวอยู่ไม่ได้ยึดติดกับอะไร
อ๋อ
การที่ไม่มีอะไรมายึดหัวไหล่ไว้ทำให้มันห่อตัวลอดผ่านช่องแคบๆได้
แล้วมันก็ช่วยเรื่องการตกจากที่สูงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความยืดหยุ่นตรงช่วงไหล่เนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่ามาก
สุดยอดจริง ๆ ครับ
แล้วเรื่องที่แมวตกตึกแล้วเอาเท้าลงได้ตลอดที่เราเห็นกันบ่อยๆ อันนี้มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติเหรอคะ
เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่น่าทึ่งมากครับ เราเรียกสิ่งนี้ว่า righting reflex
Righting reflex.
หรือปฏิกิริยาจัดท่าทางให้ถูกต้อง กลไกนี้ถูกควบคุมโดยระบบประสาทที่ซับซ้อน เริ่มจากอวัยวะในหูชั้นในที่ชื่อว่า vestibular system
Vestibular system ค่ะ
ครับ มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องวัดการทรงตัว คอยจับตำแหน่งของหัวเทียบกับแรงโน้มถ่วงตลอดเวลา
แล้วพอแมวเริ่มร่วงลงมา มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น ทันทีที่มันเริ่มร่วงในท่าที่ผิดปกติ เช่นหงายท้อง ระบบนี้จะส่งสัญญาณไปที่สมองทันทีเลยค่ะ จากนั้นร่างกายจะเริ่มกระบวนการจัดท่าทางเป็น step ที่เป๊ะมาก
สเต็ปแรกคืออะไรครับ
1 คือหมุนหัวก่อนเลยค่ะ มันจะหันหัวให้ตั้งตรงก่อนเสมอเพื่อให้ตามองเห็นพื้น 2 คือบิดลำตัวส่วนหน้าตามมา
ครับ
และสุดท้ายคือบิดลำตัวส่วนหลังและขาหลังให้กลับมาอยู่ในแนวเดียวกัน
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเร็วมาก
เร็วมากค่ะ ไม่ถึงวินาทีด้วยซ้ำทำให้ขาทั้ง 4 พร้อมรับแรงกระแทกเสมอ
เหมือนร่างกายมันถูกโปรแกรมมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แล้วความสามารถนี่มันมีมาแต่เกิดเลยหรือเปล่าครับ
มันเริ่มพัฒนาเร็วมากค่ะ ในลูกแมวจะเริ่มเห็นปฏิกิริยานี้ตั้งแต่อายุแค่ 3-4 สัปดาห์เอง
โอ้โห
แล้วก็จะสมบูรณ์เต็มที่ตอนอายุประมาณ 7 สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ
แต่ทีนี้ก็มีคำถามต่อมาว่า ถ้ามันตกจากที่สูงมากๆล่ะครับ อย่างตึกสูงๆเนี่ย ต่อให้เอาเท้าลงได้ แต่แรงกระแทกมันก็น่าจะเยอะอยู่ดี
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะมันนำเราไปสู่อีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยชีวิตแมว นั่นคือเรื่องของ terminal velocity หรือความเร็วสุดท้ายของการตก
อ๋อ ครับครับ หลักฟิสิกส์แล้ว
ใช่ค่ะ คือวัตถุทุกอย่างที่ตกจากที่สูงเนี่ย ตอนแรกความเร็วจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่พอถึงจุดหนึ่ง แรงต้านอากาศจะเท่ากับแรงโน้มถ่วงทำให้ความเร็วคงที่
แล้วความเร็วสุดท้ายของแมวกับของคนเรานี่ต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะมากค่ะ ด้วยขนาดตัวที่เล็ก น้ำหนักเบา ขนฟูฟูทำให้แมวมีความเร็วสุดท้ายอยู่ที่ประมาณ 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
97
แต่ของคนเราที่ตัวใหญ่กว่าจะสูงถึงประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ
ต่างกันเกินเท่าตัวเลย
ใช่ค่ะ ความเร็วที่ต่ำกว่าเกือบครึ่ง หมายความว่าแรงกระแทกเมื่อถึงพื้นจะน้อยกว่าอย่างมหาศาล
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้มีเรื่องที่ผมเคยได้ยินมาแล้วมัน ขัดกับความรู้สึกนิดหน่อย คือมีคนบอกว่าแมวตกจากตึกสูงมากๆ อย่างชั้น 20 อาจจะรอดง่ายกว่าตกจากชั้น 7 หรือ 8 เรื่องนี้จริงเหรอครับ
ฟังดูแปลกแต่มีทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์รองรับนะคะ
เหรอครับ
เหตุผลคือการตกจากที่ไม่สูงมากนัก ร่างกายแมวอาจจะยังเกร็งอยู่ทำให้พอกระแทกพื้น กระดูกก็จะรับแรงไปเต็มๆ แต่ในการตกจากที่สูงมากๆค่ะ แมวจะมีเวลาไปถึงความเร็วสุดท้าย พอถึงจุดนั้นมันจะรู้สึกว่าความเร็วไม่เพิ่มขึ้นแล้ว มีการสังเกตว่ามันอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมคือผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
ผ่อนคลาย
แล้วก็กางแขนขาทั้งสี่ออก คล้ายๆท่าของนักกระโดดร่มนะคะ
เหมือนกางร่มชูชีพตามธรรมชาติเลย
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ การกางแขนขาออกจะช่วยเพิ่มแรงต้านอากาศ แล้วการผ่อนคลายร่างกายก็จะช่วยให้แรงกระแทกกระจายตัวได้ดีกว่า
แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าแมวจะปลอดภัย100%ใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นี่คือข้อที่ต้องย้ำเลย กลไกเหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือเพิ่มโอกาสรอด แต่ไม่ได้การันตีอะไรทั้งนั้น การตกจากที่สูงยังคงเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับแมวค่ะ
ชัดเจนเลยครับ นอกจากเรื่องกายภาพที่เหมือนเป็นฮาร์ดแวร์ชั้นยอดแล้ว ซอฟต์แวร์หรือสัญชาตญาณของมันก็มีส่วนช่วยเยอะเลยสิครับ
มีส่วนอย่างมากค่ะ อย่าลืมว่าแมววิวัฒนาการมาในฐานะนักล่าขนาดเล็กที่ต้องเอาตัวรอดจากผู้ล่าที่ตัวใหญ่กว่า
ครับ
พวกมันเลยมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคมมาก การได้ยินดีกว่าคนหลายเท่า สายตาในที่มืดก็ยอดเยี่ยม
เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันระมัดระวังตัวสูงมาก ก่อนจะกระโดดหรือเดินไปที่แคบๆ มันจะหยุดนิ่งประเมินสถานการณ์อยู่นานเลย
ใช่ค่ะ พฤติกรรมการประเมินความเสี่ยงนี่แหละค่ะ ที่ช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีมาก มันไม่ใช่สัตว์ที่บุ่มบ่ามเลย
พอเราเข้าใจทั้งเบื้องหลังทางวัฒนธรรม และคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี้แล้ว ก็เกิดคำถามสุดท้ายขึ้นมาครับว่าทำไมในยุคนี้ ความเชื่อเรื่องแมวเก้าชีวิต ถึงยังคงแข็งแกร่งอยู่
ดิฉันคิดว่ามี2เหตุผลหลักๆนะคะ ข้อแรกคือพลังของการส่งต่อทางวัฒนธรรม
การเล่าต่อๆกันมา
ใช่ค่ะ สำนวนนี้มันอยู่ในนิทาน หนังการ์ตูนมานานมาก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาษาเราไปแล้ว มันเป็นวิธีอธิบายความสามารถของแมวที่ง่ายและติดหู
และเหตุผลที่ 2 ก็น่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ตรงของคนเราด้วย
ถูกต้องค่ะ ประสบการณ์ตรงนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่เคยเห็นแมวรอดจากสถานการณ์เฉียดตายด้วยตาตัวเอง อาจจะเห็นแมวตกจากหลังคาแล้วเดินไปเฉยๆ หรือวิ่งตัดหน้ารถแล้วรอด
ครับครับ
เรามักจะจำเรื่องราวปาฏิหาริย์แบบนี้ได้ดีกว่าเรื่องเศร้า ประสบการณ์พวกนี้แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เป็นหลักฐาน ตอกย้ำให้ตำนาน9ชีวิตดูเป็นจริงอยู่เสมอ
โดยสรุปแล้ว สำนวนที่ว่าแมวมี 9 ชีวิต ก็ไม่ใช่ความจริงทางชีววิทยา แต่เป็นเหมือนบทกวีที่มนุษย์แต่งขึ้น เพื่อแสดงความทึ่งในความสามารถของพวกมัน ซึ่งเบื้องหลังบทกวีนั้น ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และก่อนจะจากกันไปก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดกันต่อนะคะ ข้อแรกคือ พอได้รู้ความจริงทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนี้แล้ว เสน่ห์ของตำนาน9ชีวิตในความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ มันน่าทึ่งน้อยลง หรือน่าทึ่งมากขึ้นในอีกแบบหนึ่ง และข้อที่ 2 มีสำนวนหรือความเชื่ออื่นๆ เกี่ยวกับสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันอีกบ้างไหม ที่พอเราลองไปค้นดูแล้ว อาจจะพบคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ